วิดัสสวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วกับพวกเราทีมงานชิปอายการช่าง นี่หรือทำความสะอาดเครื่องสีใหม่สดๆร้อนๆ
เข้าอย่างไร
อะไรอะ อย่าแค่นี้อย่าตื่นเต้น ก่อนที่เราจะทำการแก้ไขอาการเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พร้อมจะจัดส่งได้เลยนะครับวันนี้ ส่วนตัวนี้เราก็ กำลังรื้อ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์บริ้ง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  เนี่ยโดยช่างใหญ่ผู้ชำนาญการ นี่เจ้าดีแต่ดีอัลโล เสียสถาบันเม็ด เนี่ย
ไม่ล้าง
เครื่องสีเราต้องทำความสะอาดก่อนค่อยต้มนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เครื่องไม่ดีเครื่องภาพไม่สวยเครื่องเสียเครื่องพัง สนใจติดต่อเราได้ครับ มีบริการไปรับถึงหน้าบ้าน ไปส่งถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องกังวลเรื่อง ขนส่งขนสิ่งครับมีรถไปรับ นี่ครับช่างเรากำลัง พิเคราะห์พิจารณา อันนี้ก็วิ่งดีดี เอาใช้ไม่วิ่งแล้ว โอ้กระดาษหมดครับกระดาษหมด หากระดาษมาใส่ก่อน อันนี้ก็ผมจะจัดส่งครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจชิบหายการช่างของเรานะครับ นี่ นี่ดูสภาพนี้ครับ พอฟ้าฝนก็ตกครับนี่ฝนก็ตกอากาศก็เย็นร้อนอบอ้าว เนี่ย วันนี้อากาศ ร้อนอบอ้าวนิดนึงครับฝนตก นี่เราดูในช่าง อันนี้รุ่นไหนช่าง
5.5
รุ่นนี้5575ครับเครื่องสี75แผ่นต่อ นาที ใส่ใจทุกรายละเอียด ดีตัวนู้นก็วิ่งที่มาเลยเนาะ เนี่ย ในวันฝนตก เนี่ย ทุกอย่างต้องทำความสะอาดก่อนครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราพามาดู ช่างเขาทำงาน เครื่องถ่ายเอกสาร สนใจก็ติดต่อได้ครับเครื่องถ่ายเอกสารไม่ว่าจะซ่อม จะซื้อจะขาย เราก็ ทางร้านมีจัดให้ครับ อันนี้เห็นว่าเอามาซ่อมกับลูกค้ามาซ่อม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตก อากาศจะครึ้มๆหน่อย ฝนก็จะตก มา แล้วก็แดดกำลังตามมาครับ จะมีพายุเข้าได้ข่าว นี่ ดูช่างฝีมือ อลังการล้านแปด ช่างจะอยู่ได้ก็เพราะ ลูกค้าขอบคุณลูกค้า เนี่ยสนใจติดต่อเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ติดต่อได้ติดต่อได้ นี่ อันนี้รุ่นอะไร อะไรนะ ฮะ
5.5
5575ครับรุ่นนี้75แผ่นต่อนาทีครับ วันนี้เรามีโอกาสมาบุกถึงที่ร้าน มาดูช่างเขา ทำยังไงกัน เครื่องสวยๆปิ้นออกมาสวยๆนี่ช่างเขา โดยช่างผู้ชำนาญการ ใส่ใจทุกรายละเอียด เห็นว่าตัวนั้นก็พร้อมส่งแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้เราแล้ว นะครับ สนใจติดต่ออะไรครับอย่าลืมอย่าพลาด นี่ เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม ฝีมือครับ ช่างคนนี้ฝีมือครับร้านนี้ฝีมือ ราคาย่อมเยา เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ พาไปดูอะไรนะครับกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งรอไว้เลยครับ นะครับ เราก็จะ อันนี้พาเบลเช็คสภาพเป็นไงบ้าง ผ่านไหม
เหนียว
เหนียว ต้องเปลี่ยนอ่ะ เนี่ย นี่เรามาดูว่าช่างเขาทำกันยังไงครับพาเบล
เนี่ย
เขาจะทอดกันยังไง
ไม่รอดไม่ทำใส่เลย
ฮะ
แก้กันเลย
ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ส่วนตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ รอรับได้เลยครับ ด้วยงบประมาณ เชื่อถือได้ครับ คุณภาพคับจอ เนี่ย ลูกค้านำมาทำความสะอาดแล้วก็ เซตระบบใหม่ นี่ก็เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ของดีต้องใจเย็นครับ รอคิว เนี่ยภาพสวย วิ่งดี ทุกอย่างโอเคเป๊ะปะ จะส่งได้ เนี่ย อย่าลืมนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจติดต่อได้ครับหรือว่าจะเอาเครื่องมา เซตระบบใหม่ทำใหม่ มาซ่อม ได้นะครับติดต่อเราได้เรามี ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมา เรามีรถ ขนส่งไปรับถึงหน้าบ้าน ท่านอุ่นใจสบายใจได้ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับบ่าวอีสานใต้ กับทีมงาน ช่าง ชิบหายการช่างบ้าบอคอแตก อย่างเงี้ยข้างในเห็นไหม มึกแล้วก็เป่าทำความสะอาดหมดครับ เพื่อใช้ยาวๆครับทีนี้เอาไปใช้กันยาวๆเลย นี่เห็นไหม สวยงามครับ ทีนี้เราก็จะทำการแพ็คจะส่ง ก็ขอบคุณนะครับลูกค้า เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ เสียสละทรัพย์สินของท่านมาให้เรา ได้ใช้บริการ ยังไงก็ฝากกดติดตามต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ล้างใหม่สวยงามสวยงาม รอรับได้เลยครับที่หน้าบ้าน แล้วก็จะ ทำการแพ็คแล้วก็ จะส่ง อยากได้เครื่องใหม่ๆสวยๆ ติดต่อได้ครับ เราจัดให้ได้ทุกกรณี เรื่องราคาเอาไว้ทีหลัง คุณภาพต้องมาก่อน นี่เป็นอะไรเครื่องสีครับเอาออกมาทำความสะอาดใหม่ นี่มาซ่อมเหมือนเดิม คือกันซ่อมคือกัน นี่ฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่คลิปนี้ก็แค่นี้เดี๋ยวแพ็คเครื่องส่งให้ลูกค้าก่อนครับนี่ เราเปิดส่งให้ลูกค้าก่อนเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ